สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ แอดมินก็จะพามาสรุปแนวทางลาวพัฒนาสูตรที่ 1 นะคะ ใครอยากเข้าบ้านอย่าลืมแอดกันเข้ามาได้นะคะ สูตร 1 นะคะ แอดมินก็ให้เข้านะคะดีไม่รูด 9 รูด 2 นะคะ ก็เข้า 02 นะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมแนวทางของวันนี้กันเลยนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี 9 1 2 0 4 3 เม็ดเดียวนะคะแอดมินให้เด่นไปที่ 1 กับ 9 นะคะ แต่จะลุดไปที่ 1 นะคะ ก็จะมี 1 0 1 1 1 2 1 3 1 4 1 5 1 6 1 7 1 8 แล้วก็ 19 นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น 10 19 12 13 15 จดไว้แคปไว้นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ รวยๆเฮงปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า